ป่วย ใช่ไหมป่วย
ไหม เดี๋ยวกินแล้วก็ไอ หนูไออยู่ หนูไออยู่ค่ะ หืม
ไม่หิว ไม่หิว ไม่หิว
ไหมหิว อันเดียว
ไม่หิวไม่หิว
หืม
ไหนไปเอาถ้วยมาใส่เดี๋ยวเลยถ้วยอยู่ไหน ไหนเอาถ้วยมาใส่ค่ะ
ให้อันเดียวพอแล้ว อ่ะ พอพอ พอหนูไออยู่ อ่ะ อะไรคะ หยิบหน่อยชีขอบคุณค่ะยัง อืม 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 อืม
ไหนคนป่วยกินยายังอ่ะ กินยายังคะ บอกป้าก่อนเลยแล้วกินยายังสายไหมกินยายังคะ
อากาศมันเปลี่ยนด้วย
พายุอะไรนี่แหละ
อืมแล้วปลายฝนต้นหนาว
ปลายพายุอะไรเนี่ย
อืม เฮ้ย
กินได้อย่างเงี้ยไม่ไอเลย
อ้วกเลย
นมเปล่ากินเยอะเปล่า
น่าสงสารไม่เยอะไม่ได้กินอะไรเลยข้าวได้สองสามคำ
คันคอเนี่ย
มีแต่เสลดเต็มคอเลย
ไม่มีคนกวาดเป็นนะหาคนกวาดเป็นไม่มี
อืม
ไอ้นี่นั่นกวาดเป็นไม่เหรอร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นเขาบอกเขากวาดเป็นอยู่นะ แต่มีเขาเลิกยัง
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่สมัยมันกินเขาบอกว่าเขากวาด
อ๋อ เหรอ
ใช่
เดี๋ยวถามไอ้แจ๋ว
ใช่ลองดูนะ
ที่น้ำแข็งใสใช่ไหม